เฮ้ยภาคนี้ผมผิดหวังภาคไทยดาบพิฆาตอสูรปราสาทไร้ขอบเขตว่ะทำไมรู้ป่ะไม่มีดราม่าดิ <laughs> ปกติเนี่ย The Movie อนิเมะอะไรอย่างเงี้ยชอบเอาดารามาพากย์แล้วก็แบบเสียงไม่ดีทำให้เกิดดราม่าคนกล่นด่ากันแบบเต็มโซเชียลทำให้มีอะไรพูดถึงอ่ะแล้วเป็นกระแสอ่ะเรื่องนี้ไม่มีว่ะเอานักพากย์อาชีพมาพากย์หมดเลยว้าแย่จังว้าไม่มันเลยเฮ้ยอะไรกันนี่ที่พูดไปไม่ใช่เลยนะหยอกเล่นหยอกเล่นดีแล้วครับที่ได้นักพากย์อาชีพอนิเมะมาพากย์จริงๆนะครับเราจะได้ไม่ต้องแบบโอ้โหไปด่าให้เสียอารมณ์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วคนที่ชอบดูพากย์ไทยอ่ะจะได้เข้าไปดูกันแบบสุขสมอารมณ์หมายได้ดูกันแบบฟินๆหน่อยไม่ต้องแบบถ่อไปดูพากย์ญี่ปุ่นซับไทยอะไรอย่างนี้ใช่ป่ะให้มันแบบเสียอรรถรสแล้วก็อ่านไม่ทันอะไรอย่างนี้นะดาบพิฆาตอสูรไม่จำเป็นจะต้องทำการตลาดดารามาพากย์เลยคนดูเยอะอยู่แล้วทำถูกแล้วครับ สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆชาวคอเป็นหนังทุกท่านนะครับคลิปนี้ผมจะมารีวิวคุยสปอยพูดคุยหลังดูกับดาบพิฆาตอสูรปราสาทไร้ขอบเขตครับผมเกริ่นนำกันก่อนแล้วกันนะเรียกได้ว่าเป็นปรากฏการณ์เลยนะเว้ยวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยวันนี้เป็นวันแม่แห่งชาตินะแต่เปล่าเลยครับ เป็นวันดาบพิฆาตอสูรแห่งชาติอันนี้ถูกต้องเลยเพราะว่าโรงหนังนี่คือแบบคนไปดูกันแบบถล่มทลายมากๆเลยเต็มโรงทุกจังหวัดจริงๆนะที่ผมลองเช็ครอบดูโอ้โหเอาแค่ยอดจองนะไอ้วันแรกอ่ะที่มีการเปิดจองอ่ะ iMac ก็แบบรอบดีๆปิวหมดเลยนะใครช้านี่เสร็จเลยโอ้ใครๆก็อยากไปดูจอยักษ์เนาะ แล้วแบบติดตามอนิเมะเรื่องนี้มาอย่างยาวนานก็อย่างที่รู้กันแล้วว่าโอ้ยเรื่องนี้เป็นขวัญใจมหาชนนะในยุคหลังต่างจังหวัดอ่ะผมลองส่องๆอ่ะคนเต็มตั้งแต่บนสุดยันล่างสุดอ่ะ ผมว่าเรื่องนี้ประมาทไม่ได้เลยนะที่ญี่ปุ่นเนี่ยทำรายได้ทะลุหมื่นล้านเยนใช่ไหมที่ไทยเนี่ย300ล้านเนี่ยผมว่าไม่แน่ถึงได้นะโหดูจำนวนคนแบบนี้ไอตอนภาครถไฟอะไรมันก็แบบแรงมากๆเลยนะแต่ตอนนั้นโควิดนะตอนนี้ประเทศเปิดแล้วอุ้ยถึงสบายมั้งอย่าดูถูกพลังเด็กแล้วก็ครอบครัวนะเว้ยเรื่องนี้พ่อแม่เนี่ยพาเด็กๆไปดูกันทั้งบ้านแล้วก็ติดพ่วงไปด้วยอ่ะทีนี้มาคุยรีวิวก่อนแล้วกันนะครับใครอยากเมาท์มอยอะไรมีอะไรสปอยลองพิมพ์กันเข้ามาดูนะครับ ออกตัวก่อนนะว่าผมเนี่ยอ่านมังงะจบแล้วรู้สึกว่าตั้งแต่ศึกรถไฟนิรันดร์น่ะผมก็ไปซื้อมาอ่านจนครบเลยเพราะว่าไม่อยากโดนสปอยด้วยความที่ดาบพิฆาตอสูรน่ะมันมีอะไรที่ตัวละครเนี่ยตายกันเยอะไม่อยากรู้จากว่าหน้าฟีด YouTube หรืออะไรอย่างนี้นะเราจะเห็นได้ว่าโอ้โหเต็มเป็นพืชเลยคนทำสปอยนะผมก็เลยอ่านจบก่อนเลยแต่ความรู้สึกตื่นเต้นของผมอะหรือว่าความอยากจะดูอนิเมะเรื่องนี้ The Movie เนี่ยก็ไม่ได้ลดลงไปเลยนะเพราะอย่างที่หลายๆคนรู้นะครับว่าการ์ตูนมังงะกับอนิเมะเนี่ยมันต่างกันโดยสิ้นเชิงแบบสุดขั้วเลยนะครับผมเนี่ยเป็นคนทั้งอ่านทั้งดูผมบอกเลยนะครับว่าการ์ตูนเรื่องนี้ อ่านเนี่ยธรรมดามาก เป็นการ์ตูนต่อสู้ที่แบบแทบจะไม่มีอะไรเลยอะแล้ววาดก็ไม่ได้สวยมากมายไม่มีลายเส้นที่โดดเด่นเวลาต่อสู้กันเนี่ยออกท่าออกทางเนี่ยยังนึกไม่ออกเลยว่าเฮ้ยมันใส่ท่าอะไรกันวะมันแบบรัวๆๆบางหน้านะบางช่องบางอะไรอย่างเงี้ยมันแบบจินตนาการไม่ได้อะแต่พอดูอนิเมะโอ้โห มันเป็นอีกแบบนึงเลยนะครับต่อสู้นี่คือแบบเราเห็นกันแบบเป็นท่วงท่าเป็นแบบตัวละครใส่ปราณนั้นปราณนี้นี่แบบเราเห็นกันแบบจะๆเลยฟันกันแบบอะไรอย่างนี้เลยอ่ะมันทำให้เติมเต็มจินตนาการของคนอ่านมากเลยซึ่งก็เป็นแบบนั้นมาตลอดเลยนะครับแถมเรื่องราวเนี่ยมันยังใส่เติมแต่งเข้ามาดีด้วยนี่ต้องชื่นชมด้วยนะทีมงานแล้วก็สตูดิโอที่ทำนะ Ufotable ตอนนี้เขายกให้เป็นอันดับหนึ่งเลยนะ เนื้อหอมมากๆใครที่แบบว่ามีอนิเมะในดวงใจก็อยากจะให้สตูดิโอนี้ทำกันนะหลังจากจบดาบพิฆาตอสูรนะครับสุดจัดอ่ะส่วนตัวผมว่าดูจบแล้วผมเหนื่อยภาคเนี้ยด้วยความที่ความยาวอ่ะมัน2 ชั่วโมงครึ่งด้วยโคตรเหนื่อยเลยครับมันมีครบทุกอารมณ์นะภาคเนี้ยลุ้นดราม่ามันเศร้าซึ้ง มาครบเรื่องราวเนี่ยมันไปสู่จุดสุดท้ายแล้วแล้วมันก็เป็นช่วงที่มันที่สุดละเป็นช่วงที่สู้กันแบบ non-stop ที่สุดแล้วนะครับมาตรฐานยังไงอย่างนั้นเลยนะครับภาพก็ยังคงสวยเหมือนเดิมดูไหลลื่นดู flow ดูแบบโอ้โหนี่แม่งอนิเมะอะไรวะนี่มันทำขนาดนี้ผมก็ช่วงนี้ผมก็ดูอนิเมะรัวๆมากนะอนิเมะรายสัปดาห์โชเน็นน่ะดูหลายเรื่องเลยบอกเลยว่าเรื่องนี้ยังไงก็แบบยืนหนึ่งคือเรื่องที่แบบพอจะสู้ได้ที่มันออกมาอย่างเช่นอะไรนะโชเน็นแบบดังๆนะดันดาดันหรือว่ามหาเวทผนึกมารเนี่ยผมว่าก็ยังสู้เรื่องนี้ไม่ได้นะเรื่องนี้นี่คือแบบมันสุดแล้วอะครับเติมเต็มอย่างที่ผมบอกอะสู้กันนี่โอ้โหเห็นแบบสวยๆแบบจ๋าๆจ๋าๆความเป็นแบบทั้ง 2D 3D ใส่เข้ามาลงตัวมากๆแล้วแบบมีดนตรีอะไรอย่างเงี้ยประกอบบรรเลงมีอะไรอย่างเงี้ยทุกๆอย่างอะมันทำให้คนดูเนี่ยมี Impact มีอารมณ์ร่วมมีความ hype กับ เรื่องราวในเรื่องนี้ก็อย่างที่ผมบอกผมอ่านมาแล้วผมยังรู้สึกตื่นเต้นกับการดูอนิเมะเรื่องนี้เลยอะถ้าเป็นเรื่องอื่นเนี่ยเราอ่านมาแล้วเราไปดูอนิเมะดูอะไรอย่างเงี้ยเรารู้เรื่องราวเรารู้รายละเอียดเรารู้ตอนจบเรารู้บทสรุปอะมันจะแบบเฉยๆแต่เรื่องนี้เราลุ้นตลอดว่าเฮ้ยมันจะใส่อะไรเข้ามาเขาจะทำยังไงสตูดิโอนี้จะเติมแต่งอะไรให้มันดูดีแบบกว่าในหนังสือการ์ตูนบ้างไหมอะไรเงี้ยมันลุ้นมากๆนะครับแล้วผมบอกก่อนเลยนะครับว่าไอ้ความ hype เนี้ยไม่แน่มันอาจจะจืดจางหายไปในอนาคตนะในอนิเมะ เพราะอย่าลืมนะครับว่าเรากำลังก้าวไปสู่ในยุค AI ที่มาช่วยในการทำภาพช่วยอะไรอย่างเงี้ยถ้าใครตามข่าวนะจะได้ยินว่าสตูดิโอใหญ่ๆเนี่ยเริ่มพัฒนา AI เป็นของตัวเองแล้วนะในการทำภาพการ์ตูน ดังนั้นนะที่เราเห็นเนี่ยสวยๆเนี่ย Ufotable ทำเนี่ยในอนาคตอะเราอาจจะได้เห็นแบบเนี้ยจนชินตาก็ได้ความสวยงามของการทำอนิเมะมันจะง่ายขึ้นมันจะมาช่วยในการทำภาพมันจะมาช่วยเสริมในสิ่งที่ขาดมันจะทำให้มิติเนี่ยดูลื่นขึ้นมันจะทำให้เฟรมต่อเฟรมเนี่ยดูละเอียดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งในอนาคตมีแน่ดังนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าจังหวะเนี้ยดาบพิฆาตอสูรที่ Ufotable มาเนี่ยต้องปรบมือให้เขานะ ที่ทำการ์ตูนออกมาได้แบบ perfect ภาพแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่แบบว่าโอ้โหสุดยอดจริงๆครับกับงานภาพอนิเมะที่ได้ดูในเรื่องนี้จะยกว่านี่เป็นอนิเมะญี่ปุ่นที่ดีที่สุดในยุคนี้แล้วก็ของโลกเลยก็ว่าได้ก็ว่างั้นนะส่วนข้อติผมมีนะ The Movie นี้นะครับไอตอนรถไฟสู่นิรันดร์เนี่ยผมให้10เต็ม10เพราะว่าอะไรมันลงตัวทุกอย่างเลยแต่ใน ปราสาทไร้ขอบเขตอะอย่างที่บอกมันแบ่งตัดเป็น3 part ดังนั้นเนี่ยเราก็จะรู้อยู่แล้วว่ามันจะต้องมีค้างคาเป็นธรรมดา ตัวบทเนี่ยผมว่ามีปัญหาพอสมควรนะเว้ยใน part แรกเนี่ยด้วยความที่ข้อเสียเนี่ยสำหรับผมเนี่ย มันมีหลายคู่ แล้วก็บทพยายามจะตัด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 ไปหลายเหตุการณ์ในระหว่างที่แบบเข้าไปในปราสาทไร้ขอบเขตนะเราจะสังเกตได้ว่าบางจังหวะเนี่ยกำลังสู้มันๆกัน ก็ตัดไปอีกเหตุการณ์หนึ่งหรือไม่ก็ใส่ปูมหลัง หรือไม่ก็ใส่ flashback เข้ามาแทรกแบบถี่มากๆเลย นี่เป็นปัญหาเดียวเลยนะที่ดูแล้วรู้สึกว่าจะตัดคะแนนได้จากเรื่องนี้ก็คือตรงนี้นี่แหละ มันเสีย feel ไปนิดนึง ปกติแล้วเราจะเห็นว่า Ufotable เนี่ยเติมเรื่องราวมาค่อนข้างพอเหมาะพอเจาะแล้วก็พอดีคำนะ แต่รู้สึกว่าภาคนี้มันทำไมเหมือนเยอะไปก็ไม่รู้ มันแบบดูมีน้ำเยอะแล้วก็รู้สึกดราม่าเกินอ่ะทำให้รู้สึกอืดๆยืดๆหนืดๆบ้างนะครับอันเนี้ยซึ่งเอาละจริง ๆ แล้วอ่ะในมังงะมันก็เป็นอย่างนี้แหละ ตัวร้ายตัวไหนอ่ะเขาก็จะใส่ปูมหลังใส่ flashback ใส่เรื่องราวปมของตัวละครนั้นเข้ามาอยู่แล้ว อันนี้ผมบอกเลยว่ามีทุกตัวแน่นอน แต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยบางตัวมันก็โอ้โหยืดซะเหลือเกิน อย่างเช่นพูดง่ายๆเลย spoil อยู่แล้วใช่ไหมอาคาสะไอเชี่ยแบบชูจนแบบโอ้โหอาคาสะเป็นพระเอกอะใน The Movie เนี้ยผมบอกเลยว่าอาคาสะโคตรนานอะน่าจะ 30 นาทีได้นะ หลังจากสู้กับอาคาสะแล้วก็แบบมีปูมหลังอาคาสะนี่มึงจะให้กูอินอะไรกับตัวร้ายตัวนี้นักหนานะทั้งที่จริงแล้วเนี่ยตัวร้ายเราก็ไม่ได้อยากจะอินอะเราเชียร์พวกพระเอกไอ้เหี้ยคือกูไม่ได้อยากจะไปอินกับพวกมึงอะตัวร้ายอะไม่ว่ามึงจะเคยเป็นคนดีหรือว่าเหี้ยอะไรมาก่อนนะแต่แบบโอ้โหมึงจะให้กูแบบสงสารมึงแล้วน้ำตาแตกงี้เหรอซึ่งแม่งในภาคนี้เราเพิ่งเสียโคโจชิโนบุไปไอ้เหี้ยกูกำลังแบบเศร้ากับตัวละครเสาหลักตาย แม่งอันนี้แม่งได้ airtime เยอะกว่าเสาหลักอีกเชี่ยอะไรวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะในมังงะถามว่ามีไหมปูมหลังของไอ้เจ้าเนี่ยมีแต่มันไม่ได้เยอะขนาดนี้นะถ้าที่ผมจำได้นะถ้าจำผิดขออภัยด้วย ก็เลยรู้สึกอึดอัดบางจังหวะนะครับภาคนี้เป็นภาคที่ยาวที่สุดนะ2ชั่วโมงครึ่งถ้าตัดเป็นอนิเมะรายสัปดาห์ก็น่าจะได้ประมาณ 7-8 ตอนประมาณ 8 ตอนอะอะไรประมาณนี้ ก็ความรู้สึกโดยรวมเนี่ยสุดยอดอยู่ดี อย่างที่ผมบอกไปว่าการ์ตูนเรื่องนี้ในมังงะจริงๆอ่ะมันก็ธรรมดามาก แต่พอมาเป็นอนิเมะแล้วแบบโอ้โหดูยังกับคนละเรื่องเลยอะไรเงี้ยมันเติมเต็มทุกอย่าง คือเอาแค่เรื่องภาพแบบก็สุดยอดมากแล้วอะภาพนิ่งนี่คือไม่มีเผาเลย ภาพขยับก็ไม่มีเผาเลย ถ้าใครดูอนิเมะบางจังหวะตัวละครมันขยับอะเขายังมีเผาๆบ้างนะ เรื่องดีๆอะแต่เรื่องเนี้ยทุกเฟรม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 เฟรมไม่มีเผาแม้แต่นิดเดียวเลยคือไม่เห็นแบบงานขี้เกียจเลยอะจะละเอียดไปไหนวะแค่นี้ก็เต็ม10แล้วในเรื่องภาพนะครับถ้าให้คะแนนในภาคนี้เนี่ย ผมคงจะให้10ไม่ได้ เพราะด้วยความที่ผมบอกการตัดต่อหรือว่าบางจังหวะ fade ไปอีกคู่อะไรเงี้ยมันยังรู้สึกว่า ยังไม่เนียนแล้วก็ดราม่าเนี่ยเยอะไป เติมมาเยอะไป ให้ ให้ 9 แล้วกันเต็ม 10 อยากจะให้เต็มมากๆเลยนะ แต่ผมรู้สึกมันหนืดๆอยู่ ผมไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้เรื่องนี้ด้วยก็บ่นนิดนึงขออภัยด้วยใครอยากให้เต็มหรืออะไรไง พิมพ์กันได้นะครับส่วนมาคุย spoil กันดีกว่าใน part แรกของปราสาทไร้ขอบเขตเนี่ยชอบแมตช์ไหนมากที่สุดหลักๆแล้วจะมี3 fight นะ1เลยโคโจชิโนบุปะทะกับโดมะครับการเจอกันของเสาหลักแมลงแล้วก็อสูรข้างขึ้นที่2นะครับคือนี่บอกเลยว่าผมชอบ fight นี้นะ fight เนี่ยเต็มไปด้วยอารมณ์และก็ความแค้นส่วนตัวของชิโนบุนะครับที่บังเอิญมาเจอกับโดมะซึ่งเป็นคนที่ฆ่าพี่สาวของตัวเองไปในอดีตว่ะมันโคตรบังเอิญเลยที่ทำให้มาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันสิ้นหวังมากเลยเพราะว่าชิโนบุเนี่ยใช้พิษเป็นหลักในอาวุธอะแต่ทำอะไรโดมะไม่ได้เลยแล้วก็ให้ความสิ้นหวังมากๆสุดท้ายชิโนบุตายนะครับแต่มันก็ไม่ได้มีเวลา airtime ให้เราเสียใจอะไรมากมายนักแล้วก็ศึกเนี้ยยังไม่จบซะด้วยซ้ำตัดไปที่ศึกอื่นก่อนมันก็เลยดูค้างคาและศึกเนี้ยเป็นศึกเดียวใน part แรกนะที่ไม่จบนะครับผมก็ขอบ่นหน่อยแล้วกันนะครับว่ามันน่าจะจบใน part นี้ไปเลยว่ะ มันจะได้อารมณ์ร่วมอ่ะเพราะว่าสมมติค้างคาไป part 2กว่าเราจะได้ดูนะตามข่าวลือที่บอกมาเนี่ยอีก2ปีเลยนะกว่าจะได้ดู part 2กันนานไหมล่ะ part 3เนี่ย2029อ่ะไม่รู้จะจริงไหมนะกว่าเราจะได้มาดูว่าเฮ้ยเหตุการณ์กับโดมะเป็นไงต่อเนี่ยตรงนั้นน่ะอารมณ์ร่วมอะไรเงี้ยมันอาจจะแบบไม่อินแล้วอะ มันอาจจะมีลืมๆไปบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันจบด้วยซิริคานาโอะมาเห็นอาจารย์โดนกินแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ กำลัง dark กำลังเศร้าเลยโอ้โหเสาหลักตายแล้วก็ใน part นี้ part แรกเนี่ยเสาหลักตายไปคนนึงนะก็นี่แหละครับโคโจชิโนบุศึกที่2เซนนิสึกับไคคาคุอันนี้คือดูไม่เน้นเท่าไหร่นะครับศึกนี้ซึ่งในมังงะก็สั้นๆไม่ยาวมากนักเท่าที่จำได้นะไคคาคุเนี่ยเป็นรุ่นพี่ของเซนนิสึที่สำนักแล้วก็เคยถูกวางไว้ว่าจะเป็นผู้สืบทอดปราณอัศนีด้วยอะไรอย่างเงี้ยได้มาเจอกันเรื่องราวเนี่ยไปไวมากสู้ไม่นานเหมือนเซนนิสึแม่งใช้ปราณอัศนีที่7ถ้าไม้ตายรับก็ปราบไคคาคุได้อย่างง่ายดายเรียกได้ว่าง่ายเลยแหละครับไม่ต้องสู้อะไรมากเหมือนห่างชั้นกันเลยอะและด้วยไคคาคุเป็นอสูรข้างขึ้นที่6ด้วยก็เลยอาจจะยังไม่เก่งเท่าไหร่นะครับแต่ผมก็ชอบแล้วเนี่ยผมใส่เสื้อเซนิสึผมชอบในโหมดที่แบบเอาจริงเอาจังมากแต่ผมไม่ชอบในโหมดที่มันตวาดนะโวยวายเนี่ยนั้นผมไม่ชอบโหมดนั้นนะแต่ผมชอบโหมดเอาจริงโหมดนี้แหละถ้าจะบ่นศึกไหนผมว่าศึกนี้ด้อยที่สุดส่วนใน part แรกนี่ต้องบอกว่าคู่เอกก็ต้องเป็นเนี่ยทันจิโร่กับกิยูปะทะกับอาคาสะนี่แหละครับโอ้โหอันนี้บอกเลยว่าโคตรมันเป็นศึกที่ให้ airtime แบบ flow เลยนะให้ปล่อยยาวไปเลยแทบไม่มีอะไรมาคั่นเลยสู้กันแบบสะใจมากๆเลยครับกิยูต้องร่วมมือกับทันจิโร่เนี่ยแล้วอาคาสะมันเก่งมากๆตอนแรกเนี่ยก็คิดว่าจะแพ้อะไรอย่างงู้นอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าทันจิโร่ก็มาจับจังหวะตัวเองได้ว่าต้องลบจิตต่อสู้ในการสู้กับอาคาสะอาคาสะมันชอบแบบจับจิตต่อสู้กับคู่ต่อสู้อะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายก็ไปฟันคออาคาสะได้แต่อาคาสะก็มีลูกฮึดนะคอขาดไปแล้วแม่งยังไม่ยอมตายแม่งฮิวตัวเองได้อีกโอ้โหด้วยความที่แม่ง มันมีจิตใจแข็งกล้ามากๆอะไรอย่างเงี้ยเก่งมากๆเลยอ่ะคือแบบมันไม่ยอมตายอ่ะอย่างเฮี้ยนอ่ะโอ้โหอันนี้โคตรชอบตอนแรกตัดขาดแล้วแม่งมีจับหัวมาใส่คอตัวเองอีกอ่ะโอ้โหนี่ก็ขนลุกเลยนะแล้วก็มาสู้อีกชุดหนึ่งซึ่งหลังจากปราบอาคาสะได้โอ้โหที่ผมพูดไปบ่นๆไปอ่ะ flashback ของอาคาสะแม่งโคตรยาวเลยครับปูมหลังอาคาสะเป็นคนที่น่าสงสารมากๆนะคือแบบพ่อป่วยหนักเขาเนี่ยต้องเป็นขโมยอะไรอย่างงู้นอย่างเงี้ยโดนจับได้แล้วก็โดนเฆี่ยนตีก็ไม่จำอะไรอย่างเงี้ยจนแบบโดนสักที่แขนเอาไว้เป็น3ห่วงนะให้เป็นเครื่องหมายแบบอาชญากรรมที่ก่อเหตุมาแล้วหลายครั้งถ้าโดนอีกครั้งนึงเนี่ยโดนตัดมือเลยนะหลังจากนั้นก็ร่อนเร่พเนจรจนไปเจอกับเคโซครับผมที่ได้ต่อสู้กันอาคาสะเนี่ยแพ้หมดท่าแล้วก็รับอาคาสะไปเป็นเหมือนแบบเด็กฝึกนะก็ได้ทำสำนักโซริวขึ้นมานะครับแล้วอาคาสะในสมัยก่อนเนี่ยชื่อฮาคุจินะยังได้ดูแลลูกของเคโซด้วยชื่อว่าโคยุกิที่ป่วยครับผมชีวิตของอาคาสะเนี่ยในตอนนั้นกำลังดีเลยนะฮะ ไปที่สวยเลยจะให้อาคาสะเหมือนเป็นแบบคนที่ดูแลโรงฝึกต่อไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็ให้แต่งงานกับลูกสาวซึ่งลูกสาวชอบอาคาสะด้วยอะไรอย่างงู้นอย่างเงี้ยแต่แม่งมันมีปูมที่แบบว่าอาคาสะไปเคารพหลุมศพพ่อแล้วแบบอยากให้พ่ออวยพรให้ตัวเองเนี่ยโชคดีกลับมาเนี่ยกลายเป็นว่าพ่อลูกคู่นี้ที่ดูแลอาคาสะมาตลอดโดนวางยาที่บ่อเว้ยด้วยความอิจฉาของสำนักอื่นสำนักอื่นมันต้องการแย่งพื้นที่ที่โซเรียวเนี่ยตั้งสำนักขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยทำให้ทั้งคู่เนี่ยตายเลยอาคาสะเลยจิตแตกเลยทีเนี้ยฆ่าหมดแม่งทุกสำนักในบริเวณนั้นเลยครับเป็นอสูรไปเลยแล้วก็มาเจอกับมุซันนี่แหละมุซันจ้วงกระบาลด้วยฝ่ามือเดียวแล้วก็เปลี่ยนให้อาคาสะเป็นอสูรนี่แหละเรื่องราวของอาคาสะนี่แม่งเป็นอะไรที่เศร้านะถ้าดูไปแล้วแบบโอ้โหตรงเนี้ยผมเลยบอกว่าเนี่ยกลายเป็นพระเอกไปเลยเพราะว่าเขาทำให้เรื่องราวทุกคนเนี่ย drop ไปแต่ปูอาคาสะให้มันมาอย่างนี้เลย อาคาสะนี่กลายเป็นว่าโอ้ story นี่คือแบบภาคนี้เป็นภาคของอาคาสะเลยอินนะเพื่อนๆอินกับอาคาสะไหมถามผมอินไหมผมว่าผมก็อินนะแต่ผมก็ไม่ได้สงสารอะไรมันมากขึ้นน่ะเพราะมันก็แบบโอ้โหเลวมาก่อนแถมมันยังฆ่าเสาหลักเรนโงคุสุดเท่ของกูด้วยมึงจะให้กูสงสารมึงเหรอไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะโธ่ปูซะเหมือนแบบสำคัญมากเป็นตัวเอกมากอะไรอย่างเงี้ย แต่กว่าจะยอมตายก็นานเหมือนกันนะมีการโจมตีตัวเองด้วยเหมือนอารมณ์ยอมแพ้ทันจิโร่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวเองเนี่ยก็ฮิวอยู่เรื่อยๆเลยมุซันมันแบบเหมือนใช้จิตมาว่าไม่ให้แบบตายให้แบบสู้ต่ออะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายอาคาสะจำเรื่องราวทั้งหมดได้ในอดีตอาคาสะแม่งก็เป็นไบโพล่าเฮียจังหวะนี้โคยุกิมาโผล่อะทำให้อาคาสะจำได้ก็เลยยอมแพ้แล้วก็สลายไปแล้วหลังจากนั้นก็น่าจะไปโฟกัสคู่อื่นนะครับโอ้โห part 2นี่มันแน่นอนครับผม แต่ตอนนี้นี่ทันจิโร่กับกิยูนี่โอ้โหสาหัสเลยสลบกันไปทั้งคู่สลบเหมือดส่วนในเรื่องของเพลงประกอบเนี่ยที่ลิซ่าร้องอ่ะยังไม่ค่อยได้โฟกัสเท่าไหร่เดี๋ยวต้องไปฟังนอกรอบว่าเป็นยังไงอ่ะแต่เหมือนไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นะอาจจะเป็นเหมือน sound เอามาใส่ให้มันแบบต่อสู้ไม่ต้องเด่นมากเดี๋ยวมันจะคนจะโฟกัสกับเพลงเยอะอะไรอย่างงี้ป่ะแต่ถ้าลิซ่ามาร้องก็สุดยอดมากแล้วไม่ใช่ลิซ่าแบ็คพิงค์นะมึงลิซ่าของญี่ปุ่นแล้วถ้าคนดูเสียงญี่ปุ่นอยากรู้ว่าพากย์ไทยเป็นยังไงแน่นอนแล้วครับว่าผมดูพากย์ไทย บอกก่อนนะครับว่า เฮ้ยดาบพิฆาตอสูรปกติแล้วผมไม่เคยดูภาคไทยนะดูอนิเมะรายสัปดาห์หรือว่าไอตอนภาคอะไรนะรถไฟอ่ะผมก็ดูแบบเสียงญี่ปุ่นนะอันเนี้ยลองเปิดใจดูภาคไทยซะหน่อยเพราะว่าขี้เกียจอ่านว่าวันนี้ไม่รู้เป็นอะไรอยากลองดูภาคไทยภาคดีแต่ผมรู้สึกว่าโทนเสียงใกล้เคียงกันหลายคนเหมือนกันนะ โดยเฉพาะตัวร้ายอ่ะจริงๆอ่ะคนภาคไม่ใช่คนเดียวกันนะแต่มีความคล้ายๆกลิ่นเหมือนแบบมีน้ำเสียงใกล้ๆกันอยู่พอสมควรดังนั้นเนี่ยใครที่ดูภาคญี่ปุ่นแล้วชอบเนี่ยผมว่าดูภาคญี่ปุ่นน่ะดีแล้วแต่ว่าถ้ามาดูภาคไทยลองก็ได้นะคุณจะรู้สึกเลยว่าเอ้ยเสียงคนภาคจะใกล้ๆกันเยอะเหมือนกันนะครับแต่คนที่โดดๆมีน้ำเสียงที่ไม่เหมือนใครก็มีอยู่ครับอย่างนาจูนนะเป็นมูซันเนี่ยอันนี้ผมไม่ได้บ่นนะผมไม่ได้บ่นผมว่าเขาภาคดีแล้วผมก็เพิ่งลองดูเฉยๆครับผม อ่ะก็จบแล้วนะครับประมาณนี้ครับสำหรับรีวิวอาจจะไม่ถูกใจใครอะไรยังไงก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับก็สไตล์บ้านๆบ่นมั่วๆกันไปนะครับไว้เจอกันใหม่กับ part 2ครับฝากกดไลค์ติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันครับ